นี่คือความจริงที่น่าขนลุก พลังสมองของมนุษย์ทั้ง 8,000 ล้านคนบนโลก ได้พ่ายแพ้ให้กับคอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวแล้วครับ ขอแนะนำให้รู้จัก Nexus supercomputer อสูรกายเครื่องใหม่ของอเมริกา ที่จะมาเปลี่ยนเกมการแข่งขัน AI ไปตลอดกาล ความสามารถของมัน Nexus สามารถคำนวณได้เร็วกว่า 400 ล้านล้านครั้งต่อวินาที พูดให้เห็นภาพคือ มันคิดเลขได้เร็วกว่าคนทั้ง 8,000 ล้านคนบนโลก ที่กดเครื่องคิดเลขพร้อมกัน ภารกิจของมันไม่ใช่แค่การคิดเลข แต่คือการใช้พลังนี้ เพื่อเร่งไขความลับทางวิทยาศาสตร์ ทั้งการค้นหายาใหม่ สร้างพลังงานสะอาด ไปจนถึงการพัฒนาหุ่นยนต์อัจฉริยะ แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่าง คือปรัชญาเบื้องหลัง Nexus ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดให้นักวิจัยทั่วประเทศเข้าถึง มันคือการยื่นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดให้กับนักวิทยาศาสตร์ทุกคน ไม่ใช่การเก็บไว้ใช้แค่คนเดียว ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เรื่องนี้ตอกย้ำก็คือ สงคราม AI ยุคต่อไปไม่ได้วัดกันแค่ที่ซอฟต์แวร์ แต่วัดกันที่โครงสร้างพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลัง สหรัฐกำลังสร้างโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะยังคงเป็นผู้นำในสงครามครั้งนี้ คุณคิดว่า supercomputer ที่ทรงพลังขนาดนี้ จะช่วยแก้ปัญหาโลก หรือจะกลายเป็นอาวุธที่สร้างช่องว่างระหว่างประเทศมหาอำนาจให้ห่างกว่าเดิม มาวิเคราะห์กันครับ